หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆครับ ได้ยินเสียงกันไหมเอ่ย วันนี้เราจะมาเจอกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เช็คเสียงนิดนึงครับ ถ้าได้ยินเสียงไงแจ้งกันบอกกันนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ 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 นี่ ได้ยินกัน ถ้าได้ยินบอกกล่าวกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand ดอท ที วี ทุกท่านครับ ผมนิเทศทุกท่านครับ วันนี้ครับมาเจอกันแบบชิลๆแบบง่ายๆนะในการไลฟ์สดของเรา เพราะวันนี้ครับผมอยู่ที่ Audi Center นะครับ อยู่ที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรมหรือว่าสำนักงานใหญ่ของ Audi นั่นเอง เพราะวันนี้ครับ Audi เขามีกิจกรรมพิเศษที่น่าสนใจมากๆ ที่เรียกว่า Audi Etron Exclusive Deal เป็นงานที่รวมรถ e-tron ที่เรียกว่ารถสภาพดีใช้แล้วแต่ผ่านการ approve ผ่านการรับรองผ่านการตรวจสภาพจาก Audi มาเรียบร้อยแล้วนะ มาให้แฟนๆได้เห็นมาให้แฟนๆได้เป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าของ Audi กันในราคาที่เรียกว่าเร้าใจมากๆ ผมเดินมาผมมาดูนี่ผมยังโอ้เขาทำราคาดีเขาเปิดโอกาสให้แฟนๆหลายๆคนที่อยากจะสัมผัส รถยนต์ไฟฟ้าในราคาที่เอื้อมถึงและ ในรถกลุ่มที่เรียกว่าผ่านการรับประกันผ่านการตรวจสภาพมาอย่างดี อย่างเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เลยนี่ใช้ช่างภาพเข้าไปดูนี่เลย นี่คือ e-tron นี่นี่นี่ดูเจ้านี้ คิว ห้า นะครับ ตัวนี้ นะโอ้นี่เหลือล้านสามเก้าโอ้โห ดูสิครับ ไม่วิ่งไปแค่ แปดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะ กลางๆ ผ่านการตรวจสอบของ Audi Approve เรียบร้อย Certified by Audi เรียบร้อยแล้วดูสภาพดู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  โอ้ยกลิปเลยครับท่านผู้ชม มาดูนี่งานข้างในนะครับ ราคาอยู่ที่ล้านสามโอ้โห โอเคนะดู นะครับ มาหมดแล้วแล้วแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของ Audi e-tron เนี่ยเขาประกันแบตเตอรี่แปดปีอยู่แล้วนะไม่จำกัดระยะทางมีอะไรบ้างนี่มีเจ้าตัวนี้อีกโอ้โหนี่เหลืออยู่ล้านหกนะครับ นี่ดูสีนี้ โอ้โหสวยนะ นะครับเนี่ยดูโอ้โห สภาพ ตัวนี้สีนี้นะล้านหกวิ่งไป สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ โอ้โห ดูกริปไหม คือมันเป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับลูกค้าที่อยากจะสัมผัสกับความเป็นรถไฟฟ้านะครับแล้วในราคาที่เอื้อมถึงได้แน่นอนแหละประกันมันมีรันไปแล้วแต่ทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อย่างดีนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยแบตเตอรี่แปดปีไม่จำกัดระยะทางยังไงประกันแบตเตอรี่สำคัญที่สุดและรถกลุ่มนี้แบตเตอรี่ยังอยู่ในการรับประกันด้วย ชอบว่ะนะคือ มันเป็นอะไรที่ เราเข้าใกล้เขาได้มากขึ้นนะครับ ดู หลังคา panoramic sunroof นะโอ้โหนี่ห้าห้า Quattro ครับสี่ นี่ตัวนี้ล้านสองเก้านี่ ตัวเนี้ยแจ่มวิ่งไป เก้าหมื่นหกพัน โลนะครับหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทดู ล้านสองนะท่านผู้ชมนะครับอันนี้ยังมีประกันเหลืออยู่ประมาณ ประกันแบตนะครับเหลืออยู่ประมาณ สองสาม ปีคันนี้นะคือตอนนี้ถ้าเราเห็นกิจกรรมดีๆนะครับเราก็อยากพาแฟนๆมาเห็นมาเจอกันว่าเฮ้ยตอนนี้ ค่ายรถต่างๆเขาจัดกิจกรรมอะไรเขามีแคมเปญอะไรมาบอกกล่าวกันมาให้แฟนๆได้เห็นกันนะครับเพราะว่างานของ Etron Exclusive Deal เนี่ยเขาเริ่มวันที่ สิบสามถึงสิบห้า นะครับก็คือเริ่มต้นพรุ่งนี้นะชั้นสองชั้นสามนะครับของ Audi Center นี้ขึ้นมาดูได้เลยและรถมีจำนวนจำกัดด้วยนะอย่างคันนี้ คันเดียวมีคันเดียว นะล้านสองเก้านะครับตัวนี้ ล้านหกนะแต่เนี่ยวิ่งไปแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน ตัวล้านสองนี่วิ่งไกลหน่อยนะครับวิ่งไป เก้าหมื่น กว่า ตัวนี้ นี่ล้านหกเก้า นะครับวิ่งไป สี่หมื่นหนึ่งพัน นะเนี่ยแล้วแต่สภาพแล้วแต่การใช้งานของเขาเลยว่าแต่ละคันเนี่ยมีสภาพแบบไหนสีด้วยนะครับขึ้นอยู่กับสีด้วยแต่ไม่ได้มีแค่นี้นะนี่นี่นี่ มาเจอนี่เข้าไปอีกนี่ล้านสองเก้าเหมือนกันวิ่งไป เก้าหมื่น นะครับ เนี่ยสภาพแบบนี้คือวิ่งไม่ถึงแสนโลมันยังไปได้อีกมันยังใช้งานได้อีกเพราะแบตเตอรี่ของรถไฟฟ้าเนี่ยมันมีระยะการใช้งานที่เหลือเฟืออยู่แล้วนะครับและสภาพภายในไม่แย่นะเดินมาดูได้เลยทุกคันนะครับ เนี่ยสภาพภายในรับได้หมดนะกริปหมดทุกตัว นะครับเนี่ยเบาะเบอะยังแน่นยังเนียบอยู่เลยเนาะ โหเจ๋งว่ะนะ โอกาสดีอ่ะผมมองในเรื่องของโอกาสมากกว่านะครับว่าคุณสามารถที่จะเป็นเจ้าของรถไฟฟ้าที่เป็นรถยุโรปในราคาที่จับต้องได้ตัวนี้ คิว หก คิว หก นี่แรงหน่อยสามล้านสี่ นะครับ warranty เพิ่ง run ไปเองนะ นะครับเมื่อเดือนสี่ปีสองห้านะครับวิ่งไมล์ไปแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นกิโลนะครับ คิว หก นี่ก็ สวยนะมีความเป็นสปอร์ตที่สวยมากและมาดูด้านในเนี่ยเจ้าตัว คิว หก เนี่ยมันได้ตัว โอ เอส หน้าจอใหม่หมดละพวงมาลัยก็เป็นแบบใหม่ละนะครับตัวนี้ ครับนี่อืม ไปได้แหละนะในราคานี้ผมว่า ไม่แย่นะเนี่ยคือถ้าเราอยากจะลองรถไฟฟ้าหรือว่า ตัดสินใจว่าเอ๊ะฉันจะลองรถไฟฟ้าดีไม่ดีไม่กล้าซื้อมือหนึ่งแต่ยังอยากได้มาตรฐานของรถยุโรปแล้วนะ อันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆของคุณนะครับ มาดูมาดูนี่เราอยู่ชั้นสามของเขานะครับ ตัวนี้ ล้านสี่เก้า นะนี่วิ่งไปห้าหมื่นสี่นะครับ แต่นี่แต่นี่มาดูนี่โหดูล้อกิ๊บหมดเลยเนี่ย วิ่งไปห้าหมื่นกิโลดูล้อ แม็กเมิกเป๊ะเลยนะครับ ล้านสี่เก้าเหมือนกันวิ่งไปห้าหมื่นหนึ่งสีได้เป็นสีน้ำเงินที่เป็นบุคลิกของเขาด้วย นะครับนะ แต่นี่ท่านผู้ชมเจอตัวนี้เข้าไปกรี๊ดนะ คิว สอง สามห้า ที เอฟ เอส ไอ สี่แสนเก้าเก้านะไม่ใช่สี่ล้านนะสี่แสนเก้านะ วิ่งไมล์ไปแสนโลนะครับพูดกลมๆวิ่งไมล์ไปแสนโล โอ้ยสี่เก้าเก้า รถญี่ปุ่นสะเทือนเหมือนกันนะตัว คิว สอง ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กแต่มันได้เท่ นี่ นะครับดูยังกริบอยู่เลยอ่ะนี่ให้ช่างภาพอ้อมมันหน่อยนะครับ เนี่ย คือเวอร์ชันนี้ยังเป็นเวอร์ชันแรกของเขาอยู่นะครับแต่มันเป็นอะไรที่คลาสสิกทุกอย่างเป็น manual หมดนะเบาะเบอร์เป็น manual นะครับแต่ห้าแสนน่ะนะจอยังเป็นจอเล็กอยู่นะจอกลางยังเป็นจอเล็กอยู่ทุกอย่างนี่ยังเป็นอนาล็อกอยู่เลยนะครับ แต่สี่เก้าเก้าอ่ะห้าแสนน่ะเป็น Audi ด้วยนะครับดู โอ้โห คิว สอง ตัวนี้ น่าสนเลยนะ น่าสนน่าสนแต่ขับจะช่วงล่างจะตึงๆนิดนึงนะแข็งๆนิดนึงแต่เครื่องก็เป็นเครื่องตัวเริ่มต้นสามสิบห้า ที เอฟ เอส ไอ ก็ไม่ได้แรงมากมายแต่ไม่ได้กินน้ำมัน นะสี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้า ถูกกว่า Yaris Cross อีกอะแต่ก็ว่าไปนะนี่คือ Audi ก็ อาจจะกังวลในเรื่องของการซ่อมบำรุงคือในเรื่องของราคาอะไหล่แต่ก็ไม่ได้โหดร้ายมากมายตัว คิว สอง ไม่ได้ลูกจุกจิกไม่มีลูกจุกจิกนะครับเนี่ย ดูสภาพ ไปได้ไหมผมว่ามันโอเคนะ เนี่ยไม่ได้ไฟฟ้านะครับเป็นแมนนวลเนี่ย เนียบหมดเลยนะ ได้อยู่อะนะถ้าไม่ได้คิดอะไรกันเยอะนะ ตัวนี้ได้อยู่มีนี่ เอ เจ็ด เป็นหนึ่งในรถซีดานที่ผมบอกได้เลยว่าขับโคตรดี เอ เจ็ด นี่ ตัวสปอยเลอร์ไฟฟ้าตัวซ่อนด้วยนะครับ เอ เจ็ด นี่อยู่เท่าไหร่ ล้านเก้าเก้าอ่ะโหลงมาเยอะมากไมล์วิ่งไป เก้าหมื่นสองพัน นะครับแล้วดูสภาพดูสไตล์ตัวนี้เป็นคันที่ผมชอบคันหนึ่งผมเนี่ยชอบ เอ ห้า เอ เจ็ด นะครับ นี่โหมาดูกริปไหมนี่ดูข้างใน โอ้โหโคตรกริปนะครับข้างในกริปมาก โอ้ โดนอ่ะโดนอ่ะอันนี้โดนใจนะครับอันนี้บอกได้เลยว่าสภาพโดนใจและ เอ เจ็ด เนี่ยเน้นนั่งหลังด้วยนะไม่ใช่ว่าแต่เน้นขับอย่างเดียวนั่งหลังนี่ใหญ่นะใหญ่เบ้อเร่อเลย นะครับเป็นหนึ่งในรถที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ดี นะครับ เอ เจ็ด เนี่ยผ่านผ่านนะมีนี่มาอีกนะครับ นี่ คิว แปด รถมาล้านหนึ่งอ่ะ สี่ล้านเก้าหมื่นนะครับไมล์วิ่งแค่ หมื่นสี่พัน เองนะ คิว แปด Sportback e-tron โอ้โหเป็น Sportback ด้วย โอ้ย คือเป็นโอกาสดีจริงๆนะคือไมล์วิ่งก็ไม่ได้เยอะนะครับเนี่ยโอ้โห คือเห็นข้างในแล้วก็อยากให้แฟนๆได้มาเห็นตัวจริงอยากให้มาสัมผัสอยากให้มาลองดูว่าเฮ้ย ของทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับและ มั่นใจได้ในเรื่องของบริการหลังการขายนะครับเดี๋ยวไปดู คิว แปด อีกสามตัวที่อยู่ด้านหน้านี้นี่มีตัวหนึ่งแล้วนะครับอีกสามคันอยู่ตรงนี้ นี่ดูสีขาว ตัวนี้ นะครับห้าห้าแต่ ห้าล้านห้าใช่ไหมแต่ว่าอะไรอ่ะ ไม่ รถคันนี้ยังไม่ได้วิ่งเลย ยังไม่ได้ขับเลย นะครับเป็น display car แต่ประกัน run ไปปีสองห้านะครับกลางปีที่แล้ว นะดูดิโอ้โหกริปแต่ถ้าอยากถูกเรามาหน่อยหายไปห้าแสน วิ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับประกัน run ไปปีสองสี่ตัวนี้สีแดงแบบนี้หรือถ้าไม่ถูกใจเอาลงไปอีกลงไปอีกหน่อย สี่สองเก้านี่ วิ่งสามร้อยโลนะตัวนี้ ประกันศูนย์หกสองห้า คิว แปด e-tron โอ้โหดูดิ ตัวนี้ Sportback ด้วยสี่ล้านสอง มันสะเทือนใจจริงๆราคานะครับไม่ได้หมดแค่นี้เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างมีตัว Heritage ด้วยนะของเจ้า ที ที เดี๋ยวมาดูกันว่าราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่แต่ราคาเขาลดไปหนึ่งล้านบาทนะราคาหายไปหนึ่งล้านบาท มามา วันนี้เรามีเห็นผู้บริหาร Audi แวบๆอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะต้องแอบมาคุยซะหน่อยนะครับว่าทิศทาง Audi วันนี้เนี่ยเขาจะอย่างไร ในอนาคตเขาหนีเราไม่ได้แล้วล่ะวันนี้เขาเขารีบลงกระไดหนีไปเนี่ยลงบันไดเลื่อนหนีไปเนี่ยนะครับ นะครับเนี่ยเราไม่ปล่อยให้เขาลอยนวลง่ายๆนะครับ นี่แต่เดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้ก่อน นะครับว่าที่ผมบอกว่าลดไปหนึ่งล้านนี่คือนี่ คันสุดท้ายในประเทศไทย นะครับ ที ที อาร์ เอส Heritage Edition เหลือ สี่ล้านเจ็ดเก้า วิ่งไป เจ็ดพันห้าร้อย โล โห โห ถ้าใครแฟน ที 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 นี่ discontinue เรียบร้อย นะครับ โห ดูข้างในนี้ท่านผู้ชมมาดู นะครับ กริป และบุคลิกเอกลักษณ์ของ Audi ที ที ในเจ้าตัว อาร์ เอส คันนี้มันสุดจริงและเป็นตัว Heritage ด้วยนะครับ แต่งเต็มมาสุดแล้วนะครับ ดู ล้อนะครับ ฝาครอบนะครับ ตัวสปอยเลอร์ นะ ตัวท่อหลัง โอ้มาหมด ตัวนี้มาหมด มาหมดจริงๆ ลดไปล้านหนึ่งอ่ะ ถ้าใครอยากจะเก็บนะ อยากจะสะสม ตัวนี้ไม่พลาดเป้าคุณแน่ๆ หรือถ้าไม่ชอบ จะมาตัวนี้ก็ได้ นี่ก็ลดไปล้านหนึ่งเหมือนกัน วิ่งไป ห้าพันหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ เอส Coupe Quattro นะครับ ตัวนี้ขับสี่อยู่แล้ว เจ้าตัว อาร์ เอส ตัวนี้ วิ่งไป ห้าพัน โลไง โอ้ สีเขียวอย่างนี้นะ วิ่งไปไหนขับไปไหนก็สะเทือนใจนะครับ เจอนี่เข้าไปอีก อันนี้ อาร์ เอส สี่ อันนี้ลงมาชั้นล่างเนี่ย มันจะอยู่ในตระกูล อาร์ เอส ละนะครับ เป็นสายที่รักความเร็วความแรงเป็นพ่อบ้านสายดุ ครับ อาร์ เอส สี่ นี่เหลือ ห้าล้านหก นะ วิ่งไปหมื่นเดียวนะครับ วิ่งไปหมื่นโลเอง แต่ประกันรันไปนานนิดนึง ประกันรันไปปี สองสี่ แต่ก็ยังเหลือสบายๆ อาร์ เอส ห้า นี่คือหนึ่งในรถตระกูล อาร์ เอส ที่ผมชอบที่สุด ผมว่าลงตัวที่สุดสำหรับผมนะ อาร์ เอส สี่ ผมว่ายังดูดิ้นดิ้นหน่อย อาร์ เอส ห้า เนี่ยโคตรลงตัว นะครับ เหลือ ห้าล้านสองเก้า ก็คือ ห้าล้านสาม วิ่งไป หกพัน โลเองนะครับ ไม่ ประกันรันไว้แต่ปี สองสี่ นะครับ นี่มี อาร์ เอส ห้า อีกตัว สี่ล้านเก้าเก้า นี่ ตัวนี้น่าโดน สีด้วยนะครับ บุคลิกของรถด้วย สีที่เขามาด้วยนะ ได้ได้ตัวนี้ เอ เจ็ด นะครับ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ตัวคันบนก็มีอยู่นะครับ สามล้านหกเก้า ตัวนี้ประกันรันไว้แต่ปี สองสี่ นะ นี่ คิว แปด นะครับ เนี่ยมีไม่เยอะนะครับ ตัว คิว แปด นี่เหลือ สี่ล้านเก้าห้า คิว เจ็ด เหลือ สี่ล้านสองเก้า นะ เนี่ยวิ่งหมื่นโล วิ่ง เก้าพัน คือสภาพรถกลุ่มนี้ได้รับการพิสูจน์ได้รับการพิสูจน์ไปแล้วนะครับว่า วิ่งน้อยและการดูแลรักษาผ่านการ approve นะครับของ Audi มาตรฐาน Audi อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยรถทุกคันที่เขาเอามาขายในงานนี้ ผ่านการทดสอบผ่านการตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเวลามีอะไรดีๆแบบนี้ผมจะเอามาให้แฟนๆได้รับทราบนะครับว่าถ้าไม่ทำคลิปเพราะว่าทำเป็นไลฟ์เลยดีกว่าเพราะพรุ่งนี้เขาจะงานเริ่มแล้วนะครับแฟนๆมาพรุ่งนี้แล้วผมจะได้ไม่ได้เสียเวลาในการตัดต่อเดี๋ยวไปลงตอนเย็นก็แฟนๆไม่ได้ดูกันอีกนะครับมาดูกันตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่าว่าเฮ้ยพรุ่งนี้มาได้เลยมาชมกันที่ Audi Center กรุงเทพนี่นะถนนประดิษฐ์มนูธรรมชั้นสองชั้นสามมาได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้รถรออยู่ รออยู่แบบนี้เห็นแบบนี้มีแค่นี้นะจ๊ะไม่ได้มีเยอะด้วยเห็นราคาดีๆแบบนี้เลยอยากมาบอกให้แฟนๆได้รับทราบครับว่าเอ้ย Audi ตอนนี้ใครเป็นแฟน Audi ทั้ง e-tron นะครับที่เป็นไฟฟ้าอยากจะก้าวเข้ามาสัมผัสความเป็นรถไฟฟ้าในราคาที่เอื้อมถึงได้ในการรับประกันในความมั่นใจของมาตรฐานบริการหลังการขายดีๆมาตรฐานของแบตเตอรี่ดีๆ Audi เขาตอบโจทย์คุณแน่นอนและไม่ได้มีแค่ e-tron เท่านั้นเขายังมีพวก อาร์ เอส ยังมีพวก Limited หลายๆคันและเจ้าตัว คิว สอง สี่จุดเก้าเก้า แสนโอ้น่าเร้าใจใครเป็นแฟน Audi ห้ามพลาดครับไม่ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรแวะเดินมาดูก็ได้ครับเผื่อจะมีรถติดไม้ติดมือกลับไปอยู่ในโรงรถคุณได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับในการ รับชมสละเวลาในการรับชมในครั้งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วถ้า autolifethailand ดอท ที วี มีกิจกรรมดีๆอะไรแบบนี้จะมาไลฟ์ให้แฟนๆได้เห็นกันแบบนี้สั้นๆง่ายๆแบบนี้ครับขอบคุณมากครับ